ตอนนี้เรากำลัง จะ เลือกลูกปูนะคะ แยกลูกปูออกจากบ่อนะคะ นี่หงายท้องก็มี จับกลับด้านให้หน่อย นี่นะคะคนเลือกปู ตัวเยอะมากนะคะ คือใครอยากได้ก็คือสั่งได้เลย หนูหันหลังเปิดตรงนี้ให้หน่อยค่ะ
นะคะ
นะคะ ยกอยู่ใต้ตรงนี้ ใช่ไหมคะ นี่เขาก็นู่นดู
หอย
เต็มไปหมดเลย เขาก็จะหลบอยู่ตรงนั้น เอาเอาความไว้เหมือนเดิมค่ะ นี่ปูนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยว อ่ะหนูถือกล้องไปตรงนั้นนะ ยื่นไปตรงนั้น ให้ดูหน่อย นี่ สั่งมาได้เลยนะคะจำนวนไม่อั้น ถ่ายไปฝั่งนู้นด้วยค่ะ
รสชาติ
ระวังเหยียบนะคะ มาค่ะ นี่คือ ที่เรา คัดแยกไซส์มาแล้วนะคะ นี่นี่คือตัวที่เราแยกไซส์มา เราจะแยกไซส์เล็ก ไปอยู่อีกที่หนึ่ง เพราะว่า เนี่ยค่ะมันหนีบกันอย่างเงี้ย ถ้าเป็นกล้ามใหญ่มันก็จะหนีบหักเลย หักแล้วทีนี้ก็ปูก็จะตาย